สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Foundation ครับใน part ที่ เจ็ด และนี่ก็ part ที่ เจ็ด แล้วครับ ผมอยากบอกว่า Fishing Hut เราที่ตกปลาเนี่ย <laughs> ยังยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วความจริงแล้วเนี่ยคือ เสร็จแล้วครับ <laughs> หยอกเล่นนะ เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมกะว่า เอ้ยเดี๋ยว ไหนขอดู Fishing Hut หน่อย เดี๋ยวผมจะ add คนงานเข้าไปนะครับ หยอกเล่นเฉยๆ หยอกเล่น หยอกเล่น เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แต่กว่าจะได้เนี่ยคือแบบนานมากเลยครับ ในเมืองเราต้องการพื้นที่การ เอ้ย ต้องการคนก่อสร้างเนี่ยเยอะมาก เพราะบ้านมันอัพกงอัปเกรดไง เดี๋ยวผมจะสร้าง นี่เลย สามอัน เราต้องมีแบบปริมาณเยอะๆครับ อืม ผม ผมเน้นปริมาณ เดี๋ยวเราจะหาปลาได้ไม่เยอะ เอ้ย แล้วเดี๋ยวขอดูคนแรกหน่อย มาตกปลาของใหม่ต้องชมหน่อย เอ้ย เดี๋ยวใครมาเนี่ย อาเลเซต้าแน่นอน <laughs> นี่ ใช่จริงๆด้วย อาเลเซต้า เฮ้ย งานดีเนี่ย สร้างอันใหม่มาหลอกคุณผู้ชม ก็อย่าเดินลงนะ เฮ้ย เมื่อกี้ใช้พลังจักระเดินบนผิวน้ำหรือเปล่า <laughs> เห็น เห็นนะ เห็นนะ เดินบนน้ำได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า เลนฟรอยครับ เขาจะมาตกปลายังไง ผมจะมาดู เลนฟรอยตกปลาครับ เฮ้ย มันมีเรือด้วย เลนฟรอยจะตกปลาหรือเปล่า เข้าไปแล้ว ลงมา ปีน เฮ้ย วาร์ปลงมา นี่ครับคุณผู้ชม ท่องเรือ เฮ้ย ผม ผมว่ามันน่าถ่ายรูปมากเลย เลนฟรอย ตกปลาครับ นี่คือ เลนฟอยครับ กำลังตกปลาอยู่ ผ่าครึ่งหน้าด้วย เบ็ดตกปลา ตกปลาอย่างนี้นึกถึง ฟลอตแซมนะครับ ไม่ใช่แค่ Foundation ผมนึกถึงทุกเกมเลยเนี่ย เวลาผมเล่นเกมพวกนี้เนี่ย เออ เพราะว่าช่องผมมีแต่เกมพวกเกมสร้างเมืองเนาะ ผมอยากรู้อะว่าเวลาเขาตกปลาได้ทีละเท่าไหร่ เฮ้ย ห้าตัวเหรอ อืม ห้าตัวตกรอบหนึ่งห้าตัว ถ้าสามตัวก็สิบ เอ้ย สามอาคารนี่ก็ได้สิบห้าตัว ฉะนั้นมันจะกินกันทันหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ แล้วก็เหมือน โห ถ้ามันขายอาหารหลายอย่างเนี่ย จริงแล้วผม ผมว่าผมอาจจะต้องเพิ่มเต็นท์หน่อยละครับ แต่ว่าเต็นท์เนี่ยเป็น เป็นเต็นท์ความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสร้างเต็นท์แบบความเร็วสูง โดยการวางตรงนี้เลย หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโต๊ะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งโต๊ะ เต็นท์ความเร็วสูงนะ มันไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนการออกแบบทั่วไปครับ นี่เอาวางผ้าใบเลย อย่างนี้เรียบร้อย แล้วก็ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูอะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขอกดสร้างก่อน เฮ้ยเดี๋ยว นี่ต้องมีป้ายสักป้ายหนึ่งเดี๋ยวไม่รู้ <laughs> นิดนึง นิดหน่อยนะ สักนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ครับ ทางเข้าไปร้านขาย ขายอะไรวะเนี่ย น่าจะขายชีสนะครับ สำหรับร้านขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันมีบ้านเกิดขึ้นครับ ไออาคารบ้านหลังนี้เนี่ย มันสร้างโกดังเก็บของอยู่ข้างร้านขายชีสเราเนี่ย เออ มันทับกันหน่อยนิดนึงนะครับ มีฟืน มีอะไรด้วย แล้วเวลาประชาชนเราเดินเนี่ย ก็เดิน เดินผ่าไปเลยครับ เดินผ่าไปเลยเนี่ย เออ เราดูมุมมองประชาชนครับ เห็นไหม โคตรเท่เลย เดินซิกแซกด้วย นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวจะมึนหัวออกมาดีกว่า คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วผมก็ยัง สงสัยอยู่นะครับในตอนนี้ว่าวัวของเราเนี่ยมันเป็นวัวนมรสช็อกโกแลตหรือนมนมรสกาแฟกันแน่แต่ที่แน่ๆเลยคือเมืองของเราเฮ้ย ชีส ชีส ชีสเฮ้ยชีสเริ่มไม่พอครับ ไหนผลิตชีสเริ่มไม่พอแล้วจริงอาจจะพอก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำสถานที่แยกหน่อยแล้วกันครับผมอาจจะต้อง สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกหน่อยละมันไม่ได้ครับเล่นเกมพวกนี้เนี่ยมันต้องสร้างมือให้ให้มีประสิทธิภาพหน่อยนะครับผมจะสร้างโกดังเก็บของครับอันนี้เป็นโกดังเก็บ เอ่อพวกอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะให้เก็บเก็บนมเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะหันด้านหน้าด้านหน้าอยู่ด้านไหนเนี่ยด้านที่เป็นเครนที่ผมเคยบอกนะด้านหน้า นี่เลยเฮ้ยแต่ว่าทางเข้ามันอยู่ด้านเนี้ยมีลูกศรอยู่อ่ะ อืม เอาไปด้านนี้แล้วกันครับด้านหน้าหันหน้าอย่างเงี้ยแหละถูกแล้ว เออวางไว้ตรงนี้เลยครับ ติชวางไปเลย สร้างละสร้างละเออแล้วก็เดี๋ยวพอสร้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ตรงนี้เนี่ยเก็บนมแล้วกันครับเก็บนมกับชีสแค่สองอย่างเนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมีหน้าเบเกอรี่นะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งอันครับเป็นแกนเนอรี่เนี่ยแหละเหมือนเดิมครับแล้วก็เดี๋ยวหันหน้าเข้าหา ร้านขนมปังของเราตรงนี้เลยแล้วก็วางไปเลยครับ เออเดี๋ยวออกจากถนนหน่อย สร้างไปเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมจะให้เก็บเอ่อแป้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาแป้งจากข้างล่างครับที่มีกังหันอยู่เนี่ยที่เราโม่แป้งข้างล่างเนี่ยเดินขึ้นมาเก็บตรงนี้ครับก็จะมีพนักงานหนึ่งคนนะครับคอยหยิบแป้งครับแล้วก็ อาจจะให้เขาหยิบขนมปังมาเก็บด้วยครับเก็บแป้งกับขนมปังอย่างละครึ่งนะครับ ก็ พวกตลาดตลาดเนี่ยเขาจะได้มาเอาขนมปังไปขายนะครับจากไอ้โรงเก็บของตรงนี้เลยเราอาจจะไม่ได้ใช้อันนี้แหละครับ granary เนี่ย อันนี้เนี่ยไม่แน่เนี่ยผมอาจจะให้เก็บเบอร์รี่เยอะๆก็ได้นะครับเออเบอร์รี่เก็บตุนไว้ก่อนครับเบอร์รี่ไอซ์ไอเบอร์รี่ครับ คุณผู้ชมครับคือผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันจะมีอีกหนึ่งปัญหาครับในตอนนี้ก็คือผู้คนของเรานะครับที่อยู่ตรงตามชานเมืองตรงนี้นะครับเนี่ยคนตามบ้านพวกนี้เนี่ยที่ทำงานอยู่ด้านล่างเขา เขาต้องเดินทางไกลครับเวลาเขาอยากจะไปทำกิจกรรมทางศาสนานะครับเขาต้องเดินขึ้นเนี่ยเดินเลาะขึ้นหน้าผานะครับแล้วก็ขึ้นไปยังเมืองข้างบนครับแล้วก็ไปยังโบสถ์ตรงนี้นะครับเฮ้ยโบสถ์เราเริ่มดูดีแล้วก็บ้านหลังนี้ทำไมมันมันเบียดเสียดโบสถ์จังวะเนี่ยเดี๋ยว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 โดนจัดการนี่ดูด้านหลังครับโบสถ์นี้คือเดี๋ยวเราจะต้องมีโบสถ์อยู่ข้างล่างด้วยครับแต่อาจจะเป็นโบสถ์ขนาดเล็กนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เล็กก็ได้เพราะว่าโบสถ์จริงๆแล้วเนี่ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างตัวคอมันครับเฮ้ยผมจะสร้างโบสถ์ตรงไหนดีอะ ระหว่าง เฮ้ยผมสร้างตรงนี้ดีกว่าผมอยากให้มันอยู่ใกล้ศูนย์กลางของเราครับที่เป็นบ่อน้ำเนี่ยเออบ่อน้ำเราคือจุดศูนย์กลางครับเพราะฉะนั้น อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะต้องสร้างตัวคอครับคอของเราคือนี่เลย สิ่งที่จำเป็นที่สุดแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอานี่แหละ แบบนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนบ้างข้างล่างเนี้ยชนบทเราต้องใช้แบบไม้ครับแล้วก็อาจจะยืดสูงขึ้นไปนิดนึงสักนิดนึงก่อนครับลองดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะประกบข้างครับ แบบนี้เลยขึ้นมาครับลองดูลองดูซ้ายขวาซ้ายขวาเออเอ้ยน่าจะได้น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่เฮ้ยหรือไม่เดี๋ยวเราเอาลงข้างล่างครับนี่แบบนี้ดีกว่าครับ นี่เอาให้มันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงมาเลยแบบนี้ครับแล้วก็ข้างล่างเป็นทางเข้าอย่างนี้ได้แหละเออเอ้ยแบบนี้ก็อาจจะดูดีแล้วก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมอยากจะได้ ให้มันจุคนเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้ครับ นี่เลยอยู่ข้างๆอย่างนี้นี่เลยประกบเข้าไปครับซ้าย ขวา แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูก่อนแล้วกันนะเวลาอัปเกรดแล้วเดี๋ยวผมผมไม่มาโชว์แล้วถ้าผมอัปเกรด นี่เลยตรงนี้ครับเออซ้ายขวาอย่างนี้แล้วก็ ข้างหลังเนี่ย <laughs> ผมว่ามัน มันแปลกๆนะหน้าตามัน <laughs> หน้าตามันแปลกเหลือเกิน เอาละครับจริงแล้วโบสถ์นี้เนี่ยน่าจะเหลืออันเท่านี้เนี่ยแหละครับกับเปียกเดียวนี่แหละอันนี้แหละน่ารักดีแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้คนแยกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำอาคารแยกไว้ใกล้ๆดีแล้วกันครับแบบนี้เลยเออเราจะได้ไม่ต้องไปลำบากโบสถ์ละเออกดเฮ้ยเดี๋ยวกดสร้างเลยไม่ได้เอาขึ้นกลับไปใหม่ครับตรงนี้ เฮ้ยแบบนี้แหละน่ารักน่ารัก เออกดสร้างเลยนะเฮ้ยมันสูงไปลงมาหน่อย น่ารักดีครับสร้างละ เรียบร้อย เอาในเมืองเนี่ยมันมีปลาแล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาปลามาขายเดี๋ยวนี้ นี่แหละแอดพ่อค้าเข้าไปครับเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่มีโต๊ะเหรอเนี่ยมาเร่งการสร้างเร็วเราอยากได้โต๊ะครับอีกหนึ่งโต๊ะนะเราจะได้ขายของได้อีกหนึ่งอย่างครับ เหมือน เหมือนยังไม่มีนะครับอาหารอีกหนึ่งอย่างผมสร้างมาเผื่อก่อนเลยแล้วกันห้าเต็นท์เอาละครับตอนนี้โรงอบเบเกอรี่เรา สุดยอดมากตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา add นะครับทำให้โกดังเก็บของนี้เก็บขนมปังได้ครับ นี่เลยสองที่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บอะไรนะที่เอามาทำขนมปังแป้งครับ นี่เลยแป้งสองอันเนี่ยแหละแล้วก็ไอ้โกดังข้างๆข้างล่างเนี่ยเราจะไม่เก็บ แป้งแล้วครับเดี๋ยวผมจะยกเลิกไปแล้วก็ ยังเก็บข้าวอยู่ครับเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็ส่วนโกดังตรงนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยใกล้ๆกับนี่เลย ที่ผลิตชีสครับเดี๋ยวผมจะเก็บนมนะครับ นมเลยสองที่ครับสองสล็อตแล้วก็เก็บ ชีสด้วยเลย จะได้ไม่ต้องเดินไกลครับให้พ่อค้าเดินไกลก็พอโอเคผมเพิ่มคนงานเข้าไปครับหนึ่งคนตรงนี้หนึ่งคนเลยเรียบร้อยครับ เออ แล้วก็อาคารเนี้ย ผมจะเลือกให้เขาเก็บเบอร์รี่อย่างเดียวเลย เก็บไปเลย เก็บเยอะๆ เก็บแบบเผื่อชาติหน้าเลย <laughs> กันอาหารมันหมดครับ แต่จริงๆเนี่ยประชาชนของเรานะครับ เออ ผมจะบอกว่ามัน มันจะมีคนที่เข้ามาใหม่อะครับ คือตรงนี้เนี่ย เขาจะไม่ต้องการบ้านอยู่นะ เหตุผลที่ประชาชนตอนแรกๆของผมเนี่ย มัน มันเยอะ แต่ว่าบ้านไม่ขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่ได้แต่งตั้งพวกเขาครับ เหมือนเขาแค่มาอยู่ในเมืองเราเฉยๆครับ ไม่ได้ต้องการที่อยู่อะไรเห็นไหม ต้องการแค่น้ำกับอาหาร แค่สองอย่างครับ แต่ถ้าผมแต่งตั้งเขาเมื่อไหร่เป็นไอ serf อะไอ serf อะเขาก็จะเริ่มต้องการบ้านนะครับ แล้วก็ต้องการโบสถ์ เพราะฉะนั้นไหนขอดูหน่อย เราจะแต่งตั้งใครได้บ้าง เฮ้ยยังไม่ถึงเวลาแต่งตั้ง นี่เลย ด้านหน้า ร้านขายอาหาร วางเต็นท์ก่อนเลย คือผมว่าวางเต็นท์เนี่ย วางเต็นท์ไปก่อนเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะ เออ ไม่ ไม่ต้องมาเล็งอ่ะ ไม่ต้องมาแก้ไขทีหลังครับ วางไปก่อนแล้วค่อยเอาโต๊ะเสียบเข้าไป เออ แบบนี้นี่แหละ ง่ายกว่า ง่ายกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะปักป้ายร้านอาหารเพิ่มเลย คือผมสร้างเผื่อไปเลยแล้วกันครับ ห้าเต็นท์ มันจะได้ไม่ต้องลำบากครับ ต้องมีถังเหมือนเดิม <laughs> เรียบร้อย สร้างไปก่อน เออ แบบนี้เราจะได้ขายปลาขายทุกอย่างครับที่เป็นอาหารให้กับประชาชนในด้านบนเมืองของเราด้านบนครับ แล้วคุณมาดูนี่สิ อะไรของผมวะเนี่ย <laughs> ไม่มีความสวยงามเลยนี่คือคลังเก็บสมบัติของผมนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวดูนะ ดูตรงนี้ดิ นี่ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ดู เป็นสามแท่ง ไม่น่า ไม่น่ารักเลย แล้วก็ไม่สวยครับ เออ ไม่แก้แล้วนะ <laughs> ให้มันเป็นแบบอะไรนะ ให้มันเป็นแบบ เออ มันเป็นที่น่าจดจำไปว่าเราเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดอะไรแบบนี้ไป <laughs> ไม่น่ารักเลยอ่ะ เออ เรา เราอย่าไปดูมันเลยดีกว่า เรามาดูตรงนี้ดีกว่า การตัดไม้ที่ถูกต้องก็คือต้องสร้างแคมป์ตัดไม้แบบนี้ เห็นไหม เออ แล้วเดี๋ยวผมทำแคมป์ตัดไม้เพิ่มดีกว่า ตรงนี้แคมป์หนึ่งเลย ผมจะถางป่าตรงนี้ให้หมดเลย เออ ต้องเอาวงๆครับ ให้มันครอบคลุมทั้งหมด เออ ตรงนี้เลย คือผมจะไม่ใช้เทคนิคโกงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เช่น ไอการวางต้นไม้ไปแบบที่ผมทำอ่ะ แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมอาจจะบอกว่า พี่มันกดที่ต้นไม้แล้วทุบทิ้งได้เลยนะ เฮ้ย ถ้ามันทำได้ก็ดีดิ เออ นั่นคือแบบผมซื่อบื้อเลยนะ ถ้ามัน ถ้ามันมา ถ้ามันมีแบบนั้นจริงๆเนี่ย แล้วผมก็ต้องมาทำกับตรงนี้จนได้ครับ ขี้เกียจสร้าง นี่เลย กดสร้างไปครับต้นไม้ ต้นไม้ปลูกเองครับตรงนี้ กดสร้างไปแล้วกดลบ ไหนบอกขี้เกียจไง นี่ลบไปเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมจะสร้างอะไรนะ ผมจะสร้างที่ประชาชนเราต้องการครับ คือบ่อน้ำอยู่ข้างโรงผลิตเบเกอรี่ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม โรงเบเกอรี่เรามันต้องการน้ำเลยครับ เดี๋ยวคนอบเบเกอรี่เนี่ย เห็นไหม เขากำลังอบอยู่ครับ เดี๋ยวเขาจะเอา เดินไปหยิบน้ำใครครับ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเอาน้ำจากบ่อน้ำเนี่ยแหละ ผมเลยสร้างบ่อน้ำให้ตรงนี้เลย คือคงคงไม่ไปเอาน้ำในแม่น้ำหรอกเนาะ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำมันมันน่าจะไม่สะอาดอะถ้าเป็นเอถ้าเป็นเกมออสติปเนี่ยมันไปเอาน้ำในแม่น้ำมากินไม่ได้ครับ เออต้องเป็นน้ำจากบ่อน้ำเท่านั้น ถึงจะเอามารับประทาน เอ้ยไม่ใช่เอามาดื่มได้ เฮ้ย มันถึงเวลาแล้วเหรอ ที่ผมจะต้องไปตรวจสอบ เอ่อเสื้อผ้าครับ รู้สึกว่าเสื้อผ้าในเมืองเราจะไม่พอขาย <laughs> เดี๋ยว เออ ต้องมากังวลเรื่องเสื้อผ้าแล้วครับไหนขอดูเส้นด้ายหน่อย เส้นด้าย อืม เส้นด้ายเหมือนจะไม่พอนะครับ ในการเอาไปผลิตผ้า อันนี้คืออะไร มีคนงานอยู่นะครับ แต่เหมือนจะทำงานไม่ทันหรือเปล่าในการผลิตเสื้อ แน่นอนแน่นอน นี่ไง รู้แล้วครับ คือผมต้องมีอาคาร Tailor Workshop เพิ่ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอสร้างตรงนี้เลยครับ เอามาสร้างเอามาผลิตผ้าครับ นี่เลย เอาเป็นว่าผมไม่คิดมากแล้วกันครับ เดี๋ยวผมสร้างมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ อยู่ใกล้ๆกันไปเลยครับ หันหน้าประกบเข้าหากันเลย ตรงนี้ครับ เรียบร้อย นี่เลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ไอ้อาคารนี้ผมรื้อทิ้งดีกว่าครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อมี guild hall ด้วยครับ แล้วก็ treasure ผมลบทิ้งเลยแล้วกันครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมาปรับในนี้ที่หนึ่งครับ เป็น guild hall หนึ่งที่ครับ นี่เลย guild hall เออเงินเงินเราอาจจะเก็บได้น้อยลงนะครับ สามพันแปดร้อยสามสิบ แต่ว่ามันก็เก็บได้เยอะอยู่นะครับสำหรับผมในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูคุณลุงทิสตันดีกว่าครับ คุณลุงทิสตันเวลาผลิตผ้านะครับ นี่เลย ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนี่เลยมีการตัดผ้านะครับ เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจากคุณลุงทิสตันดีกว่าครับ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ นี่ อาคารทอผ้าน่าดูกว่าเยอะครับ นี่คุณนี่คือใครนี่คือใครฮุฟฟินครับฮุฟฟินทอผ้า แล้วก็น่าจะมีอีกคนนึงนะครับ สามารถมาทอตรงนี้ได้ แน่เลย ใช่ใช่จริงๆด้วยครับ แล้วทำไมไม่ทำกันในบ้านวันเนี้ย เออ มาทำกันข้างนอกทำไมก็ไม่รู้อุ้ย คือผมจะบอกว่าบ้านเราเนี่ย เป็นระดับสุดยอดระดับสองแล้วนะครับ <laughs> ระดับสองนี่คือสุดแล้วหรือยังผมก็ยังไม่รู้นะ มีระดับสามระดับสี่ระดับห้าหรือเปล่า แต่นี่คือแบบแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ ในเมืองของเราเนี่ยเห็นไหมหลังคาเป็นหลังคาอิฐทุกอันเลยครับ แล้วก็เหมือนจะโปรโมทได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมโปรโมทเลยโปรโมทออครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยไอ้สองร้อยโกนะครับ ในตรงนี้เนี่ยถ้าผมโปรโมทไปแล้วนะครับ เหมือนเขาจะต้องการ Luxury ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี Luxury ก่อนนะครับ แล้วค่อยโปรโมท ไม่ใช่ว่าโปรโมทแล้ว เออเราถึงจะไปหา Luxury ต้องเตรียมการให้พร้อมก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะไม่มีความสุขครับ เฮ้ย ฝนตกอีกแล้ว เออคุณผู้ชมครับ คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าไอ้พวก เออ luxury เนี่ย ไอ้พวกสินค้าแบบฟุ่มเฟือยเนี่ย มันอันไหนมันหาง่ายกว่ากันนะครับ แต่ว่างั้นเอาเป็นที่ผมอยากจะทำเลยแล้วกันนะครับ ผมจะสร้างอาคารปลูกต้น hop ครับ เดี๋ยวผมจะ เอ้ย มันมันสร้างแค่อาคารแล้วมันจบเลยหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวขอลองสร้างก่อนครับ นี่เลยอาคารอยู่ริม ริมที่ตกปลาตรงนี้ครับ นี่เลยสร้างไว้เลย ดีไหมอ่ะไปอยู่ตรงเนี้ย เออ work ไม่ work หรือเปล่าไม่ work ก็ไม่รู้ครับ สร้างไปก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเร่งงานได้เลยอาริเซต้ามาสร้างเดี๋ยวนี้ เอาละครับ แล้วก็เดี๋ยวขอมาดูหน่อย ผมไม่ได้ยุ่งกับเรื่องการค้านานแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขอดู เฮ้ย เหมือนเราจะปลดล็อกอีกหนึ่งเมืองได้ครับ แต่ว่าต้องใช้ขนมปังยี่สิบ ขนมปังผมยังมีไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามีขนมปังเยอะขึ้น เดี๋ยวเราจะปลดปลดล็อกอันนี้กันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอขายหน่อยนะครับสำหรับเบอร์รี่ เบอร์รี่มันเยอะเกินแล้วครับในตอนนี้ เออมันสามร้อยจะสี่ร้อยเนี่ยแหละ มันเต็มคลังไปหมดแล้วครับ ขายขายไปบ้างครับ ก็ ก็ยิ่งดีนะครับ จริงๆแล้วเงินเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ เงินนี้ก็เต็มเปี่ยมแล้วนะในตอนนี้ อุ้ย แต่ที่น่าสนใจเลยนะครับ คือที่ดินของเรานะครับ ในส่วนของแรงงานเนี่ย เราสามารถปลดล็อกได้แล้วครับ สามอย่าง Lord Manor Stone Set คืออะไร เฮ้ย ปลดล็อกเยอะเลยเกี่ยวกับ Lord Manor แล้วก็ trade bonus ครับ เหมือนเราจะได้เอ่อโบนัสนะครับ ในการซื้อขายนะครับ กับอีกเมืองหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ กดไปเลยครับ แล้วก็ เฮ้ย โรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยมก็น่าเอา กำแพงโรงเตี๊ยมคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย โรงเตี๊ยม stone set เป็นเซตหินโรงเตี๊ยม พร้อมตกแต่ง บอกเลย พร้อมตกแต่งและโรงเตี๊ยม เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เออ อืม เอาไงดีวะเนี่ย อ่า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 มาลองสร้างดีกว่าครับ ในส่วนของโรงเตี๊ยม เออ เอาเป็นว่าอยู่ระหว่างตรงนี้ได้ไหม คือโรงเตี๊ยมมันต้องอยู่ในหมู่บ้านดิ เฮ้ย แล้วโรงเตี๊ยมจะอยู่หมวดไหนวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ในหมวดคลังเก็บของอ่ะเนี่ย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมมาลองสร้างตรงนี้เลยเลยละกันครับ โรงเตี๊ยม มันบอกว่า drink and eat meal เฮ้ย โรงเตี๊ยมก็ต้องมีตัวคอนะครับ เฮ้ย ไม่ไม่จริงนะ ที่สำคัญที่สุดของโรงเตี๊ยมนะครับ เออ มันบอกว่าขอเพียงแค่มีอาคารเพื่อแปะประตูครับ แค่นี้ก็กดสร้างได้แหละครับ ไม่เหมือนในตัวโบสถ์ที่ต้องการไอ้ใหญ่ๆ โรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยม นี่แหละ เดี๋ยวด้านหน้าเรา เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้อะไรวะเนี่ย ดอ ประตูแบบดี เอ อแบบนี้ไหนขอดูขอดูอาคารตรงกลางก่อนนะครับเฮ้ยมีโอ้โหมีเครื่องประดับครับอันนี้ <laughs> อยู่มุมอันนี้ล่ะอันนี้คืออะไรเฮ้ยอันนี้หลังคา เฮ้ยแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นด้านข้างนะครับ สักอย่างหนึ่งอันนี้เหมือนเป็นโกดังเก็บของอันนี้อันนี้เป็นแบบเหมือน เหมือนมันต้องไว้ด้านข้างครับของตัวอาคารอันนี้ผมเคยเห็นในหนังอยู่จำได้จำได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเฮ้ย อันนี้มันก็ต้องอยู่ด้านข้างเหมือนกันครับแต่ว่ามันยกสูงขึ้นเดี๋ยวเราจะไว้ด้านนี้ทำไมสร้างอันนี้ก่อนวะเฮ้ยจริงๆแล้วเราก็อาจจะต้องการที่จะต้องสร้างไอ้อันนี้เนี่ยแหละก่อนอันแรกครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางไปเลย นี่เลยตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทางซ้ายอันนึง เอ้ยอันนี้ทางขวา แล้วก็อีกด้านนึงครับอยู่ตรงนี้ หมุนก่อนหมุนก่อน นี่เลยแปะไปแล้วก็โรงเตี๊ยมนะครับ ยืดขึ้น นี่เลยเห็นไหม สวยสดงดงามอันนี้เป็นโรงเตี๊ยมแบบแรกนะครับที่ผมที่ผมคิดจะคิดว่าจะสร้างขึ้นมาอันนี้มันเป็น wooden set นะครับเหมือนเป็นเซต basic ไอ้ที่เราปลดล็อกมาเพิ่มเนี่ยมันจะเป็น stone set นะครับเดี๋ยวเอา wooden ก่อนครับเดี๋ยวเราจะสร้างประตูข้างหน้าประตูข้างหน้าเฮ้ยเดี๋ยวแล้วอันนี้จะสร้างไงวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันอยู่ใน stone set ยังยังทำอันนี้ก่อนดีกว่าเอออันนี้ก่อนครับเดี๋ยวขอขยับหน่อยอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงไหนดีเออผมคิดว่า น่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ ไม่ต้องคิดมากครับ ไม่รู้ว่ามันต้องควรอยู่ตรงไหน <laughs> คือผมยังไม่มีประสบการณ์เนี่ยสำหรับการสร้างโรงเตี๊ยมนะครับเพราะฉะนั้น การวางแผนเนี่ยมันก็จะแตกๆหน่อยนะครับคือการวางแผนต่างๆนะครับเราต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าความรู้ด้วยครับถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ย มันก็วางแผนไม่ได้อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเราต้องลองเราต้องลองคือถ้ามันไม่ work นะครับตรงนี้เราก็แค่รื้อแล้วก็สร้างใหม่ครับเออเท่านี้แหละเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าโรงเตี๊ยมจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยครับเรา the gang ก่อสร้างอเลเซต้านะครับกับใครเนี่ยเอลเชอร์เออผมจะบอกคุณผู้ชมว่าไอคนที่สามนะครับที่ผมไม่รู้ว่าใครนะครับที่หายไปที่ มีอเลเซต้ากับเมนโดใช่ไหมครับตอนนี้ผม เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นเอลเชอร์ครับก็ให้เอลเชอร์เนี่ยมาทำการ ประจำนะครับสำหรับสถานีก่อสร้างคือผมว่าน่าจะย้ายหนีออกจากเมืองนะเพราะว่าความสุขเนี่ยในตอนแรกๆเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยครับเออ ผมผมเล่นไม่เป็นนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยก็ยังมีอเลเซต้าอยู่นะครับสำหรับเมืองเราก็ดีแล้วครับอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเกมก็เดี๋ยวเราจะต้องจำไว้ครับว่าคนที่สามชื่อเอลเชอร์เพราะเราน่าจะเจอกันบ่อย เอาละครับเอลเชอริก เอลิกเอลเชอร์เอลเชอร์เอลเชอร์ไม่ใช่เอลเชอริกอะไรของผมวะเนี่ยมาแล้วครับมาทำการก่อสร้าง ผมผมอยากรู้ว่ารอบนี้เนี่ยเอาเอลเชอร์ของเราเนี่ยจะตอกแล้ว อาคารปลูกต้น hop ของเราเนี่ยจะเสร็จไม่ไม่เสร็จ มาทุบได้นิดเดียวเองอะจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่ก่อสร้างนะครับไออาคารก่อสร้างเนี่ยเขาอยู่ไกลก็ได้ครับก็เลยต้องรีบกลับบ้านครับเดินทางไกลเหลือเกิน เฮ้ย เหมือนจะเจออะไรสักอย่างตรงนี้ครับ นี่ เราเริ่มปลดล็อกได้แล้วครับ นี่เลยเราเจอ หินครับ เอ้ยไม่ใช่หิน เจอเหล็กครับ เป็นแร่เหล็กแล้วก็ตรงนี้เป็นแร่ควอตซ์นะครับ เออ อยู่ตรงไหนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไอ้ตรง ตรงนู้นใช่ไหมเอ้ย มันจะมีสองที่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงตรงเมื่อกี้ที่ผมไปดูครับ เออโดยเราให้นายอำเภอนะครับ เหมือนเป็น quest ไอ้ที่ผมบอกเนี่ย ที่เป็น quest นะครับ ไหนขอขอดูหน่อย กดได้ไหมนี่ครับ เนี่ยเราสามารถไปปลดล็อกตรงนี้ได้ ผมกดไปเรื่อยๆเลย เออ แล้วก็ไปเจอนะครับ เฮ้ย มันอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย แล้วจะไปยังไงเนี่ยโคตรไกลเลยอะ เอาละครับ ในที่สุดก็เสร็จสักที อาคารปลูก hop ของเรา เฮ้ย ต้องใช้คนงานสามคนเลย แล้วก็ เดี๋ยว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  นี่เหมือนมันจะต้อง paint เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะมา paint อันนี้ก่อนเลย เป็น อาคารนะครับ ปลูกพืชของเราตรงนี้เลย นี่มาอยู่ด้านนี้เลยครับ อย่าไปยุ่งกับทางด้านนู้น มาปลูกนาตรงนี้เลยพวกนาย นี่ลบไป ผมลบไปแล้วนะ ส่วนด้านตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มันยังหว่านเมล็ดพืชอยู่เลยอ่ะ อืม ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ ขอหว่าน hop ทับลงไปเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะหว่านทับลงไปได้เลยหรือเปล่านะ นี่เลย เราปลูกชนกันอย่างนี้ครับ สองแปลงสองไร่ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ แอดคนงาน เอ้ย คนงานหมด โอ้ย คนงานหมด นี่เลยลงไป ลองปลูก hop หน่อยครับ แอดคนงานไปสามคนไปหาคนงานมาแล้ว เออ แล้วก็ขอดูหน่อยโรงเตี๊ยม จริงแล้ว ผมไม่น่ารีบสร้างไอ้ข้างๆนี้เลยอะเออ น่าจะเป็นแบบเอาไว้ต่อเติมทีหลังครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย มันก็เลย ไม่เสร็จสักทีเดี๋ยวผมสามารถเร่งแยกเป็นอย่างๆได้ครับ เออ ได้นี่หว่า นี่เลย เดี๋ยวเราเร่งประตูก่อน แล้วก็อันนี้ไม่ต้องเร่ง นี่เลย ไอ้ส่วนด้านข้างเนี่ยไม่ต้องเร่งครับ แต่ว่าด้านนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูโรงปลูก hop ดีกว่าครับ เฮ้ย ไม่ได้จะทันแล้วครับคุณผู้ชม คือ มันปลูกข้าวไว้แล้วอะแล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ย ที่สถานที่ปลูกไม้ เอ้ย ปลูกไม้เลยของผมวะ ไม่ใช่ตัดไม้ เหมือนจะตัดไม่ได้นะครับ เนี่ย มีไม้ที่ผมอยากให้ตัดอยู่ แต่ว่าเหมือนไม้มันเต็มนะครับ ก็เลยตัดไม่ได้ อ่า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 ผมย้ายลงมาหน่อยแล้วกันเนาะ เหมือนมันจะช้าครับ นี่เลย Builder Workshop เฮ้ย เดี๋ยว เรามี Sculptor Workshop ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยขอลบหน่อย ลบหน่อย ลบหน่อย ถ้าผมสร้างอันนี้ ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลย ขอลองสร้างก่อน แล้วก็ มันมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันครับ คืออะไรอ่ะ อ่า ลองสร้างเลยแล้วกัน เฮ้ย มันต่อกันได้ด้วย เออ ถ้าต่อกันได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องหมุนครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ลองสร้างดูก่อนครับ คืออะไรวะ เหมือนไอ้ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องรอคนงานมาก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพวกอเลเซต้าเนี่ยแหละ ลงไปข้างล่างครับ ไปไปอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ มันจะได้ทำงานกันเร็วๆหน่อย เออ ผมมีสองที่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับอาคารก่อสร้างนะครับ ผมให้คนใหม่ของเราเนี่ย ประจำอยู่ข้างบนเลยครับ เมนโด เอ้ยไม่ใช่เมนโดครับ เอาเชอร์ครับ เอาเชอร์ ส่วนข้างล่างเนี่ย คุณลุงเมนโดกับอเลเซต้านะครับ อยู่ข้างล่างเหมือนข้างล่างเนี่ยเราต้องมีสิ่งก่อสร้างเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวจำเป็นจะต้องขยายในส่วนของชนบทของเรานะครับ ที่เป็นปากท้องของอะไรนะ แถวโซนเมืองหลวงเราครับ เป็นโซนโรงงานได้ว่ะตรงนี้ เฮ้ย คนเดินกัน โอ้โห เดินกันเยอะว่ะ คนอย่างเยอะเลยตอนนี้ โคตรเยอะเลย แปดสิบสอง คนครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็ความสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนจะมีไม่มีงานทำกันอยู่ สาม คนนะ เฮ้ย มาแล้วว่ะ ฟาร์ม hop เริ่มเป็นฟาร์มแล้วครับ มีไม้ปักขึ้นมาเต็มเลยนะครับ แต่เหมือนว่าไม้นี้มันจะโผล่ขึ้นมาเองนะ คนเราไม่ได้เดินไปปักนะครับ แล้วก็มันจะมีต้น hop เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะเลื้อยตามเชือกเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวพอมันได้ที่เนี่ย เดี๋ยวเขาเอามาเอามาเก็บครับ ที่โรงเก็บของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะสามารถเอา hop นะครับ ไปทำเบียร์ได้นะครับ เราจะสามารถสร้างโรงเบียร์ แล้วโรงเบียร์อยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ย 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 น่าจะเป็นอันนี้ โรงเบียร์ อันนี้คือโรงผลิตเบียร์นะครับ เราสามารถสร้างให้อยู่กับโรงไอ้นี่เลย เนี่ย นี่ไง ฟาร์มผลิต hop ได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ผลิตแล้วกันนะ ไอ้โรงเบียร์ ขอยกเลิกไปก่อนครับ ยัง ยังไม่ทำ ยังไม่ทำ เดี๋ยวเอาไว้ ไว้ดูก่อนแล้วกันนะว่าผมจะไปทำข้างบนดีหรือเปล่าครับสำหรับโรงผลิตเบียร์ ไม่แน่เนี่ยผมอาจจะให้อยู่ในซอยเดียวกันกับซอยเบเกอรี่เลยครับ เป็นซอยเบเกอรี่แล้วก็ซอยโรงเบียร์ด้วยเลย เนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นซอยเข้าไปครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตัดไม้อยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเราก็ตัดไม่ถึงเนาะ ตัดกันแค่ด้านหน้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูโรงนี้ดีกว่าครับ โรงเตี๊ยม เหมือนโรงเตี๊ยมเนี่ยมันจะ setting ได้นะครับ ขอเข้าไปดูหน่อย นี่เลย มันจะมีส่วนของอาคารหลักนะครับ เฮ้ย เราสามารถเซตเป็น Great Hall ได้ว่ะ เซตเป็น Great Hall ได้เหมือนกัน เออ แล้วก็เป็นออฟฟิศนะครับสำหรับนายอำเภอได้เหมือนกันครับ เฮ้ย โคตรเจ๋ง แต่ว่าตรงนี้ครับ เป็น serve counter ครับ เราสามารถเลือกได้ แล้วเราก็เลือกคนทำอาหารได้ด้วยครับ เป็นบาร์เทนเดอร์นะครับ เหมือนจะไม่มีใครที่ที่ว่างงานนะครับ เมืองผมประชาชนมีงานทำกันหมดเลยครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็น cabin เราก็เลือกได้เหมือนกันครับ ผมจะเลือกเป็น Public Lounge แล้วกันนะ เออ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาใช้บริการได้ครับ เป็นเลามานั่ง มานั่งกินอาหารกันเนี่ยแหละครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับโรงเตี๊ยมที่ไม่ได้เตรียมครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรมาให้ชมกัน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ